สวัสดีครับทุกคน วิซาร์ดที่ ผมเล่นตอนนี้เลเวลก็มาที่ 183 แล้ว ซึ่งในเลเวล 183 เนี่ยก็ได้ 6 เกจแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มเวล ก็เลย ถือโอกาสอัด คลิปเทคนิคฟาร์มเวลในช่วงเลเวลท้ายๆที่ต้องใช้ เกจ ในการแปลงแล้วก็เก็บเวล ซึ่งช่วงหลังจะใช้เปลือง โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเทคนิคของผมที่ใช้คืออะไร เราก็ แปลง Battle Mode ที่เราใช้เก็บเวล แล้วเราก็เก็บเวลไปก่อน จนเกจหมด คือเราก็แปลง เก็บเวลจนเกจหมดเลย แล้วพอเกจเราหมด ก็ให้เราไปลงดันที่ ใช้เวลาน้อยๆ เพื่อที่จะเอาเกจคืนจาก dungeon แล้วก็ มาฟาร์มใน map นี้ หรือว่า map อื่นๆที่เพื่อนๆฟาร์มอยู่ประจำนะครับผม ก็วนอยู่แบบวน loop เป็นแบบนี้ไปเลย โอเค ก็ผมจะมาสาธิต ให้ดู สาธิตเทคนิคให้ดูแล้วกัน ยิ่งถ้าใครที่แบบมี พวกพรีเมียมที่วาร์ปไปตามดันอยู่แล้วที่ ใช้เวลาน้อยๆ ก็ ตัวเองก็จะได้ลง คือเราก็ได้ลง dungeon ตามของไปด้วย แล้วก็ได้เกจคืนด้วย แต่ว่าอย่าลงดันที่เราใช้เกจเยอะนะครับ ให้ลง ดันที่ใช้เกจน้อยๆ ทำ ลงได้เร็วๆ จบดันได้เร็ว เดี๋ยวผมจะ แปลงสัก 2 เกจ เหลือเกจสุด เดี๋ยวเหลืออีก1เกจ เดี๋ยวผมแปลงอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ค่อยไป ลงดันใช้เทคนิคลงดันที่ผมได้บอกไว้ พอช่วงหลัง แต่ละอาชีพ Battle Mode ก็จะตีเป็นหมู่มากขึ้นแล้ว อย่างของ Blader ก็มี Battle Mode 3 นะครับ ที่โจมตีเป็นวงกว้างกว่า Battle Mode 2 แล้วก็ เร็วกว่าการคอมโบ ด้วยมือ คือเหมือนกับ เร็วกว่าใช้คอมโบสกิลในการเก็บเวลนะครับ ปึ๊บ วนมาพอดีผมก็แปลงแล้วก็เก็บต่อ ตรงนี้ถ้ามันไม่มีตัวยิงธนูจะเป็นอะไรที่ดีมาก ผมก็เก็บเลเวลไปจน ระยะเวลา Battle Mode หมด จนแปลงหมดอะ จุดที่ผมเก็บก็2จุดนี้ครับสลับกัน สำหรับคนที่ไม่ได้รีบมากในช่วงเวล 180 คุณก็มาเก็บตรงนี้ได้ครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเกาะกง แต่ถ้าคุณ รีบ ที่จะไปเวล 190 เพื่อที่จะไปเก็บเวล แบบปาร์ตี้หาคนตี้ที่ map 190 แล้วเก็บ ก็ไม่ว่ากัน ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าการใช้ Battle Mode เก็บเวลมันเร็วกว่าใช้ skill ธรรมดาเก็บอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า damage เรามันจะ เพิ่มขึ้น ความแรงของเรามันจะเพิ่มขึ้น ตรงนี้ถ้าลากรวมเป็นกลุ่มได้จะได้ EP เยอะ กลุ่มหนึ่งก็น่าจะ ได้ EP ประมาณ 2 ล้านได้อยู่ โอเคปึ๊บตัวสุดท้ายตาย เกจผมเหลือน้อยแล้ว ผมก็ ใช้วิธีที่ ได้บอกไว้คือ ไปลงดันเล็กที่ใช้เวลาลงน้อยที่สุด สำหรับ ในการสาธิตก็ผมจะใช้ Map Pass เพราะว่า Map Pass ผมใช้เวลาลงน้อยที่สุด ยิ่งถ้าใครมี พรีเมียมหรือถั่วเหลือง หรือกดวาร์ปได้เนี่ย คุณก็วาร์ปไปที่ map 125 แล้วก็ออกมาที่หน้าดันตรงนี้ แล้วก็ กลับเข้าไปในนี้ โดยเลือกลงดัน map pass ปึ๊บ ช่วงตอนที่ลงดันก็ใช้ เกจให้ประหยัดที่สุดคือไม่ต้องแปลงไม่ต้องอะไรเลย ไม่ต้องคอมโบด้วย ตีปกติไปเลย เอาตัวสุดท้ายนี้ผมคอมโบนะ เพราะว่าจะได้ไวขึ้น หรือว่าคุณจะแปลงเหลือเกจสุดท้ายมาแปลงก็ได้จะได้ไวขึ้น นี่ผมได้เกจเต็มเลยปุ๊บ โอเค เกจผมเต็มแล้ว ผมก็ไปฟาร์มต่อเลย ฟาร์มเวลต่อ เห็นไหมครับ ไม่ต้องตีหุ่น ไม่ต้องซื้อยาเกจ สำหรับคนที่อยากประหยัด ค่ายาเกจ ปึ๊บ ถึงแล้ว ผมก็แปลง แล้วพอเกจหมดผมก็ทำแบบเดิมครับ ลอง นำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับผม เพื่อจะ ก็ หวังว่า วิธีนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับหลายๆคนนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ผมลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าก็ จะเป็นเทคนิค อะไรใหม่ๆที่นึกออกก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปไว้แล้วก็ มีเวลามีจังหวะ ก็เดี๋ยวมาทำ quest ของตัวนี้ต่อด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม